อ่ะสวัสดีครับ ก็กลับมารีวิวตัว nvidia Shield Android ที วี อีกทีกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้แกะกล่องตัว nvidia Shield TV ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาลองดูกับตัว nvidia Shield TV กันครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัว nvidia Shield TV นะครับ ก็หลักๆก็คือเป็นเครื่อง Android นะครับ มาพร้อมกับ Android เออน่าจะ ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม รองรับ สี่ เค สาม ดี ก็คือได้หมดเลยนะครับ คราวนี้แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็คือคุณก็เล่นเกม Android ได้เหมือนปกตินะครับ แต่ข้อดีของเขาเนี่ย มันจะมีเกมที่เป็น Shield ของเขาอะนะครับ ไว้สามารถเล่นเกมพวกคล้ายๆของ พี ซี หรือการ stream เล่นออนไลน์ได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ หลักๆเนี่ยไม่มีอะไรมาก ก็จะมี YouTube มีอะไรเหมือนเดิมปกตินะครับ คราวนี้ Shield เนี่ยจะมีตัวอย่าง สอง อันนี้คือ Shield Game นะครับ ก็คือซึ่งจะเป็น store ของ nvidia Shield เขาเลยนะครับผม เกมก็จะเป็นแบบภาพสวยๆนะครับ อย่างเช่นเกมนี้ครับ Metal Gear ที่ออกมาล่าสุดนะครับ ผมเพิ่งซื้อไปนะครับ เนี่ยครับภาพก็คือคุณจะเล่นเหมือน พี ซี Console เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับอนาคตเนี่ยเกมมันจะมีอีกเยอะครับ จะมี Resident Evil ห้า มี Borderlands ภายในปีนี้คิดว่าน่าจะมีลงอีกเยอะนะครับ ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยน่าจะเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นชิป NVIDIA ก็คือหมายความว่าคุณมีแท็บเล็ตที่เป็นชิป NVIDIA ก็น่าจะสามารถเล่นได้ทุกที่นะครับ นี่นะครับภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ห้าร้อย กว่าบาท Metal Gear
He's on the other side of that collapsed building. Go!
นี่ครับ ลื่นเลยนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ
Careful, Ryder. Keep that up and the whole building could collapse. Look for another way. There! Get him!
Use your ninja run to move over obstacles automatically.
เนี่ยครับ ลื่นภาพสวยเลยนะครับ
Do not let him out of your sight. You must catch him.
อ่ะ ให้ลองแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ อ่ะ คราวนี้นอกจากเกม เอ่อ Metal Gear แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ อนาคตเนี่ยจะมีเนี่ย Coming Soon นะครับ Borderlands Resident Evil ไฟว์ นะครับ แล้วผมคิดว่าคงจะมาอีกเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเราแบบไม่อยากจะซื้อนะครับ ก็ใช้เป็นรายเดือนก็คือตัว GeForce Now นะครับ ตัว GeForce Now เนี่ยเอ่อจะคิดค่ารายเดือนน่าจะเรทอยู่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ คือทำให้คุณเล่นเกมออนไลน์ ของ P น่าจะเป็นของพวก พี ซี อะนะครับ ภาพสวยๆเล่นได้เลย แต่ว่าเน็ตคุณต้องต้องแรงพอสมควรนะครับ ไม่งั้นมันจะ กระตุกนิดนึงอะครับ เนี่ยครับ อย่างผมสมัครไปแล้วครับ มันให้ใช้ฟรีนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยผมเล่นแบทแมนก็คุณก็สามารถเล่นได้เลย นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อ ก็มันจะโหลดช้านิดนึงครับ เพราะว่ามันต้องไปดึงจากทางเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA นะครับ ส่วนตัวผมเน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เล่นถามว่าลื่นไหม ลื่นนะครับ เพียงแต่ว่าบางทีการการ เอ่อต่อสู้หรืออะไรเนี่ย มันจะมีการ delay จังหวะนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ต้องสัก สามสิบ เมกกำลังดีนะครับ พวกเน็ตไฟเบอร์ คิดว่าน่าจะ เล่นโอเค นะครับ เนี่ยครับ ก็คือเหมือนเครื่อง เอ่อ เครื่องของ พี เอส สี่ Xbox เลยนะครับ
These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
เนี่ย
Where's Black Mask? How the hell should I know? I'm going to make you talk. How much pain you endured before that is in your hands.
นะครับภาพนี่ ลื่นเลยนะครับแต่ว่าการกดจังหวะมันจะมีดีเลย์บ้าง
I don't have time for this.
Okay, okay. He's heading to the execution chamber. With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
อ่าเนี่ยครับ ก็ลองให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ก็มีหลายเกมครับ อย่างเกมใหม่นี่ก็มา Operation Flashpoint นะครับ คุณก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แล้วก็มีให้ซื้อ เอ่อ ไม่รู้ว่าซื้อแล้วให้เก็บไว้ที่เครื่องเลยหรือเปล่านะครับ อาจจะเล่นแล้วไม่แลกก็ได้นะครับ แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ฮะ ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเหมือนกับ Android ทั่วไปนะครับ ก็จะมี Play Store ให้เลย แต่ Play Store เนี่ยเขาจะไม่เหมือนของที่เราใช้งานบางแอปเนี่ยจะไม่มีหลายๆแอปมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ไออย่าง Nova เงี้ยครับ จะหาไม่เจอถ้า search ถามว่าเราจะเล่นยังไง ก็มีวิธีก็หมายความว่าให้คุณเปิดทางด้านจากคอมนะครับ แล้วก็สั่งให้กดติดตั้งแล้วก็ผ่านขึ้นมาเป็น nvidia Shield เลยนะครับผม มันก็จะติดตั้งให้นะครับ ผมว่าโอเคนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ก็เหมือนคล้ายๆกับ Android Box นะครับ เพียงแต่ว่าเขาอัพขึ้นมาให้ดูดีขึ้นนะครับ ความร้อนเท่าที่ลองดู ผมว่าเล่นไป สองสาม ชั่วโมง ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ มีการระบายความร้อนที่ดีนะครับ แล้วก็เวลาดูหนังเนี่ยผมว่าดูหนังเนี่ยภาพชัดเลย เพราะชิปมันเขาทำมาเพื่อสำหรับเล่นเกมดูหนังเลยนะครับ ยังไงก็ดีกว่า Android Box แน่นอน เพิ่มเงินก็พอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจ โดยส่วนตัวผมว่ามันทำงานได้หลากหลายดีนะครับ อย่างมีเกม พี ซี มาลงให้เล่นผมว่าก็โอเคครับ ณ อนาคตเวลาเราซื้อเกมนี้ไปแล้วเนี่ย ต้องมีคนทำให้เล่นบนแท็บเล็ตได้แน่นอน ผมเชื่องั้นนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเกมที่เล่นเฉพาะของ NVIDIA เหมือนกันนะครับ
First of the three heroes
แต่เกมนี้สามารถเล่นได้บน Shield Tablet นะครับ
was Amadeus.
เหมือนกันนะครับ ภาพผมว่าโอเคเลย สวยสวยงามนะครับ อ่า นะครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะมีความจุอยู่ สอง ตัวนะครับ รุ่น สิบหก กิก รุ่น ห้าร้อย กิกนะครับ โดยตัวเครื่องนี้ผมใช้ความจุที่ สิบหก กิกนะครับ แต่ว่าเราใส่เมมลงไปได้เพิ่มถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็สามารถเวลาโหลดอะไรเนี่ย ให้มันเก็บข้อมูลที่การ์ด เอส ดี ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถย้ายได้นะครับ ก็ผมก็เลยมองว่า ห้าร้อย กิกก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจยังไงก็ลองสอบถามดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ